เอาละครับ มาต่อกันเลย คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ของเนื้อเรื่องของ Leon A นะครับ เราจะมาหนีออกที่นี่กัน ไปเร็ว ไปเร็ว ไปเร็ว
Who's that?
อ้าว นั่นใครอ่ะ นี่มัน แคลร์เรดฟิลด์นี่นะ
Claire!
แคลร์
Leon?
ได้เห็นเราไหมเนี่ย
You're down here too!
นายลงข้างล่างทำไมเนี่ย
But the whole place is coming down. Listen to me. You need to get out.
ฟังนะ เธอต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด
There's a way out.
ใช่ ฉันกำลังหาทางออกอยู่
We can make it.
พวกเราทำได้
Where are you now?
ตอนนี้นายอยู่ที่ไหน
Claire, are you still there?
แค่ เธอยังอยู่ไหม
Leon? Hey, Leon, you're breaking up.
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยอะลี ออน
Forget about me.
ลืมฉันไป เถอะ
Just get out of here.
เอาตัวรอดให้ได้ก็พอ สัญญาณดับไปแล้วครับ ต้องรีบแล้ว ทำเวลาหน่อย เรามีเวลาทั้งหมด 9 นาที แต่ว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้น มีดไม่เอา มีดไม่เอา เอาไปเลย ไปเร็ว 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 โอ้ เริ่มระเบิดแล้ว มีอะไรเก็บไหม มีอะไรเก็บไหม ไม่มีเลย ของก็ไม่มีแล้ว full option นะตอนนี้แหละ ไปเลย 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 รีบลง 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 โอ้ย ไอวี่ หวังว่ามันจะไม่ฟื้น นั่นมันฟื้นมาแล้ว ยิงสกัด ยิงตุ่มเหลืองๆ เฮ้ย มันจะจับแล้ว รอด ผมรอดมันมาได้ไงเนี่ย สมุนไพร เก็บครับ เก็บ เก็บ ลงแล้ว ตรงนี้เป็นต้นไม้ยักษ์เหรือเนี่ย ไป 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 โอ้โห พี่ไทยแลนด์ พี่เปิดทางให้ผมไม่ได้เหรอ โอ้โห โดนต่อย อย่าพึ่ง โอ้ย มันต่อยเอารัวๆเลย เสียของเลย เสียของเลย มา อ้อมก็ได้ครับ ไม่สู้ ไม่สู้ เราจะหนี ซอมบี้ลุกมาแล้ว อย่ามายุ่งกับเรา ไปเร็ว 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 ข้างหน้า ทางข้างหน้า เปิดประตูออกไป เอาระเบิดซะก่อน ไปต่อไม่ได้แล้วครับ เอา โดนบีบ โดนบีบลูกมะนาวไหมเนี่ย กำหมัดแน่นเลย ระเบิดช่วยไว้ครับ นี่เอาไป เหมือนคนเหล็กเลย แม่งไม่เป็นไรเลย โอ้โหเมื่อกี้บึ้มเนี่ย จบแล้วใช่ไหม
Gotta keep going.
ต้องรีบไปแล้ว เหลือกี่นาทีเนี่ย7 นาที7 นาทีรีบรีบเร็วรีบรีบเร็วรีบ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  ตรงนี้ของเยอะของเยอะของเยอะ ต้องเลือกก่อนต้องเลือกก่อน มีมันเหลืออีกช่องหนึ่งว่ะ อะไรไปดีวะ นี่ไงยา พอดีเลยครับ อันนี้มันเหมือนเป็น ตัวปลั๊กนะ เอามาเสียบ ตัวพลังงานอะ แบตเตอรี่ก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ สับเลย เราจะหนีออกที่นี่ โอ้โหแรงระเบิด เกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย แผ่นดินไหวเนี่ยอย่างกับแผ่นดินไหวเลย เริ่มถล่มแล้ว อ้โหจากคนเหล็กกลายเป็น มืออสูรล่าปีศาจ นี่มันคูนูเบชัดๆ เพื่อนๆใครเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มั่งมืออสูรล่าปีศาจแนะนำให้ไปหามาอ่าน โอ้โห ยิงไปยิงไปยิงไปหลบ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 โอ้โห กรงเล็บไฟด้วยครับ อารมณ์เหมือนเกม Dark Souls เลย โอ้ยหลบโอ้โหเล็บ โอ้โหโดนกระซวก มันมีท่าอันติอยู่ท่าหนึ่งนะถ้าหลบเราหลบไม่ทันนี่เราตายเลยนะ ส่วนใหญ่ผมจะหลบไม่ค่อยทันใช้ระเบิดมากกว่า ไม่ไหวแล้วลูกซองลูกซอง ปั๊มไปลูกปั๊มไป มีหินมีหินมีหินช่วย เตรียมระเบิดเตรียมระเบิด โอ้โห คอนกรีตที่ว่าหนักยังแพ้กรงเล็บที่ โกรธแล้วโกรธยังโกรธยัง โอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วต้องรีบปั๊มแล้วต้องรีบปั๊ม ต้องรีบปั๊ม เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิด ระเบิดระเบิด เออระเบิดไม่งั้นโดนกรงเล็บมันเสียบตายครับ โอ้โห มันคอมโบ3จังหวะ มาเลยมาเลยมาเลยยิงหัวใจมันนี่แน่จุดอ่อนจุดอ่อนของแกต้องซ้ำ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ยกระโดดโอ้โหหลบไม่ทัน ที่มันแคบลงแล้วเนี่ย เฮ้ย โอ้โหถล่มกันมากหนักกว่าเดิม ใครส่งอะไรมาให้ นั่นไง ของในหีบมันคือ Rocket Launcher ครับ อาวุธสุดคลาสสิก ที่ไว้ปราบกับ บอสร่างสุดท้ายนะครับ
This thing come from?
เก็บมาเก็บมาแล้วเก็บมาแล้วเออโอ้ย พอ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  พอพี่พอ นี่นะให้พี่อยู่ได้นานไม่ได้แล้วไปครับหายไปเลยครึ่งตัว สัญญกรรมใหม่ไปเลย
You have arrived at the bottom level.
โอเคครับรีบออกจากที่นี่ แม่มีซอมบี้ให้เราลองใช้ด้วย เอาไปเลยครับ ให้ลองใช้ฟรีๆหนึ่งนัด กระเด็นกระดอน รถไฟมาแล้วไปเร็ว รถไฟฟ้ามาหานะเธอ กระเกาะเร็ว ก่อนที่จะวิ่งไม่ทัน ขึ้นมาแล้วครับ ด้านหลังก็ระเบิด ถ้ามาช้ากว่านี้ก็คง ตายอยู่ที่นี่ ตัวมอมแมมเลยทีเดียว คนที่หยิบ Rocket Launcher ให้เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นยายตัวร้ายนะครับ เอดาบองนั่นเอง
Can't believe I actually miss her.
ให้ฉันลืมเธอนี่ทำไม่ได้จริงๆเลยนะ จบแล้วครับ
Leon?
อ้าวลีออน
We made it.
พวกเราทำสำเร็จ
Just like I said we would.
ก็อยากจะพูดคำนั้นเหมือนกันแหละ จบแล้วครับผม เดี๋ยวข้ามไปเลย ข้ามสคริปต์ไปเลยครับ นี่ไง มันยังไม่จบ เราต้องเล่นเนื้อเรื่องแคร์บีนะครับ ถึงจะครบองค์ประกอบ ครับ เซฟ 11 ครั้ง ใช้เวลาทั้งหมด 3 ชั่วโมง 59 นาที เกือบ 4 ชั่วโมงอะ ได้ระดับ A นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจบเท่านี้นะครับ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ